สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่กันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมเอาใจสายชอบของถูกใครที่พลาด Mazda 2 พลาดมิตซูพลาดรถมือ 2 ในราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ 2 ไปแล้วนะครับ คันนี้จัดมาให้แล้วอย่าให้พลาดอีกนะครับผมบอกเลยราคาเล้าๆนะครับ ถูกสุดๆในตลาดก็ว่าได้นะครับ คันนี้คือ Toyota Yaris ปี 2006 นะครับ 1.5 ตัว G เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม คันนี้ต้องขอขอบคุณความอนุเคราะห์จาก FC ช่องเรานะครับ ให้เรานำมาเป็นธุระในการจัดหาเนื้อคู่คนใหม่เอาไปใช้งานนะครับผม รถคันนี้สีเพิ่งทำมาใหม่ได้ไม่นานนะครับ ไม่เกิน 2 ปีนะครับ จอดในร่มตลอดนะครับผมนะฮะตอนหลังแกไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม จึงนำมาให้เราช่วยเอาไปจำหน่ายให้นะครับ เราก็ดีเลยครับ เราอยากเอารถดีๆ ราคาเบาๆนะครับผมที่แบบไม่ได้บวกกำไรอะไรเยอะมาแบ่งปันพี่ๆ FC IZE USED CAR ได้ใช้งานนะครับ คันนี้บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผมเครื่องเกียร์จบๆนะครับ ช่วงล่างโอเคนะครับ ผมขับมาไกลจากแถวแถวสแกงามนะครับ พุทธมณฑลสาย 2 มาพระราม 2 มาพุทธมณฑลสาย 2นะฮะระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับ test ให้แล้วไร้ปัญหาความร้อนนะครับ เครื่องเกียร์ดี อัตราเร่งดีช่วงล่างโอเคนะครับผมนี่นะฮะสีสันเงาฉ่ำสวยงามทั้งคันนะครับ เราขายให้ตามสภาพไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นเองนะครับผมแต่รถโดยรวมตรวจสอบแล้วเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมด รับประกันอย่างเดียว เพียงแต่การโอนในขนส่งทั่วประเทศโอนไม่ได้เอามาคืนครับผมล้อคันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับยางยังพอได้นะครับ ใช้คำว่ายังพอได้ ถ้าใครซีเรียสก็ไปหายางเปอร์เซ็นต์หรือยางใหม่เปลี่ยนเอาก็ไม่กี่บาทนะครับ แต่ถามว่ายังใช้งานอยู่ได้ไหมยังใช้งานได้นะครับ จากยี่ห้อดันลอปนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กคันนี้เป็นตัว 1.5 ตัว G ด้วยนะครับผมนะฮะช่องแอร์กลางชำรุดตามสไตล์ของยาริสชำรุดทุกคันอยู่แล้วนะครับ ไปหาเบิกใส่ก็ประมาณ 700-800 บาทนะครับผมแต่ถ้าไม่เบิกก็ยังใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเดิมๆจากโรงงานนะฮะมีกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้พร้อมกุญแจสำรองอีก 1 ดอก เลขไมล์คันนี้โชว์ที่หน้าปัด 170,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ 170,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ได้มาจากลูกค้าแบบนี้ แต่ผมไม่การันตีนะครับว่าเป็นไมล์แท้ๆหรือเปล่านะครับผมไม่การันตีว่าเป็นไมล์แท้ๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาก็ซื้อมือ 2 มาเหมือนกันนะครับผมนะฮะเขาซื้อมือ 2 มาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เครื่องตัวนี้อึดถึกและโคตรทนแน่นอนนะครับ ราคาก็ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ 2 นะครับผมจัดให้ในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ เบาะหลังนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว G นะฮะเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนมาข้างหลังได้นะครับ แล้วก็พับได้นะครับ พับได้แบบ 60-40 เลยนะครับ พับได้แบบ 60-40 เลยนะครับ เป็นเฉพาะตัว G เท่านั้นนะครับ ที่มันสามารถทำแบบนี้ได้นะฮะ คนที่ชอบขนของนะครับผม ถ้าพับเบาะราบลงไปแล้ว สกูตเตอร์ไฟฟ้าสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ยาริสเป็นรถที่นั่งกว้างขวางนั่งสบายจริงๆนะครับผม กว้างพอๆกับออติสเพราะหลังคามันสูงมากๆนะครับผม หลังคามันสูงมากๆ เนี่ยฮะ มันเลื่อนได้เห็นไหม เนี่ยเลื่อนได้หมดเลย ใส่กระเป๋าเดินทางอะไรได้หมดเลย มันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับสำหรับสายค้าของค้าขายนะครับ พับเบาะราบลงไปใส่สกูตเตอร์ไฟฟ้าลงไปได้เลยนะฮะ ตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้สวยนะครับ หลุมอะไหล่สวยงาม ไม่มีการพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับผม ไม่มีการเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใด และก็ไม่มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูที่ร้านให้ ถ้ามีจะใส่ให้ แต่ถ้าไม่มีไม่ว่ากันนะครับ ไปซื้อใหม่ยางอะไหล่ก็ประมาณ 300-400 บาทนะครับ ตามร้านปะยางทั่วไปนะฮะ ซอกเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ รถสวยจริงๆนะครับผม รถน่าใช้งานนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้น ปกติยาริสตัวนี้นะครับ ราคาในตลาดนะครับแสนกว่าบาทแน่นอนนะครับแสนกว่าบาทแน่นอน ซื้อไปขายยังมีกำไรเลยผมบอกเลยนะครับ และได้ตัวนี้ได้เป็นตัว G ด้วยนะฮะ เราขายให้ในราคาเบาๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้แบ่งไม่ได้เอากำไรอะไรมากนะครับ เพราะเจ้าของเขาให้เราช่วยดำเนินการ แล้วเขาก็จะให้ค่าขนมผมเองประมาณนั้นครับ ก็เลยเป็นผลประโยชน์กับ FC ได้รถดีๆ ถูกๆ เอาไปใช้งานครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม นี่นะฮะรถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ยาริสรุ่นนี้เป็นยาริสที่อึดถึกทนไม่จุกจิกประหยัดน้ำมัน 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร และที่สำคัญเป็นรถที่ราคาค่อนข้างแข็งนะครับ ในตลาดแสนขึ้นแน่นอนนะครับ ในตลาดแสนขึ้นแน่นอน แต่คันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ารถไม่มีเล่มนะครับ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ไม่ต้องรอเล่ม ไม่ใช่รถประมูล เป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่ต้องรอเล่มวันมาซื้อคุณได้เล่มกลับไปเลยนะครับ เป็นชุดโอลอยกลับไปเลยนะฮะ รถมีเอกสารครบทุกอย่างนะฮะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดี ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ เครื่องก็เดินนิ่งเรียบดีนะครับ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ ถือว่าทุกอย่างโอเคนะครับผม น่าใช้งานราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้น ลองสืบราคาในตลาดเลยก็ได้นะครับผม ผมบอกเลยนะครับ ราคานี้โจรยังอายเลยนะฮะ ราคานี้ตั้งเล้าๆให้ตลาดแตกกันไปเลยนะครับ ใครที่พลาด Mazda 2 คันที่แล้วนะครับ ผมบอกเลยคันนี้สภาพดีกว่า Mazda เยอะมากๆนะครับ สภาพดีกว่า Mazda เยอะมากๆนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่พลาด Mazda 2 ไปนะครับ ผมแนะนำคันนี้นะฮะ ลงไปรับรองอยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับ เพราะว่า Mazda ก็ 10 นาทีปิดไป แต่คันนี้บอกเลยไม่เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะฮะ ใครที่เห็นคลิปนะครับ ถูกใจนะครับ รีบจับรีบจอง อย่ารีรอ อย่ารอช้า คุยกับแม่บ้านคุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อย มัดจำได้มัดจำเรามีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่าน แต่ถ้าบ้านท่านอยู่ไกล ค่าส่งจะค่อนข้างแพงอย่างเชียงใหม่อย่างใต้ ค่าส่งเป็นหมื่นกว่าบาท อย่าว่ากันเพราะว่าขนส่งเป็นคนเก็บเราไม่ได้เป็นคนเก็บนะครับ แต่ถ้าท่านอยาก ได้จริงๆ แนะนำนะครับ มีเพื่อนฝูงนะครับไหว้วานเข้ามาที่อยู่ในกรุงเทพมาเอาไปได้เลยนะครับผมนี่นะฮะรถขับขี่ดีจริงๆนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับ ช่วงล่างก็นิ่มเงียบแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับผมสิ่งที่ต้องเอาไปเก็บเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆก็มีช่องแอร์แค่นั้นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ700-800 บาท แต่ถ้าพี่ไม่เก็บก็ไม่ซีเรียสนะครับมันปัดได้เห็นไหมมันจะมีแค่ช่องแอร์กลางที่เป็นซี่ๆเท่านั้นเองนะครับที่มันหายไปส่วนใหญ่มันเป็นทุกคันนะครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับรถที่ร้านเรามีแบบเก็บงานให้แล้วเสร็จสรรพสวยๆหรูๆมีครับ ถ้าท่านมีกำลังสามารถซื้อแบบนั้นได้ แต่ถ้าท่านไม่มีกำลังนะครับ มีงบเล็ก ๆ น้อยๆอยากได้รถดีๆไปใช้งาน คันนี้ก็ตอบโจทย์ท่านเรามีหลาย ranking หลายราคาไว้บริการพี่ๆนะครับผม ถูกแพงขอให้คนซื้อเป็นคนตัดสินใจ ไม่ใช่ให้พวกเกรียนเป็นคนตัดสินใจนะครับ อยากได้จริงๆ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับรถเรามีเล่มทุกคันนะครับผมนี่นะฮะอยากได้มาเอาไปนะครับ ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบก็ได้ยินดีนะครับผมนี่นะฮะหารถยนต์ดีๆขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกันไว้ด้วยลูกไว้ด้วยครับสำหรับยาริสที่ถูกที่สุดในตลาดก็ว่าได้หลักหมื่นบาทเท่านั้นเป็นรถบ้านแท้ๆไม่ต้องรอเล่ม ไม่ใช่รถหลุดจำนำและที่สำคัญได้ตัว 1.5 ตัว G อีกต่างหากนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมตัว G นี่คือเป็นตัวท็อปแล้วนะครับผมเป็นตัวท็อปแล้วนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเนี่ยขับดีจริงๆนะครับหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดชื่นชมฝากคอมเมนต์มาด้วยขอบคุณครับ